ไปดูการทำงานของตำรวจนะคะเมื่อคืนนี้ค่ะบุกไปจับบ่อนที่ย่านวังทองหลางค่ะคือด้านหน้าเปิดเป็นร้านอาหารบังหน้านะคะแล้วพอเข้าไปค่ะก็จะมีโต๊ะพนันมีคนจีนอยู่เยอะเลยนะคะเป็นการทำงานของตำรวจกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีร่วมกับตำรวจของสน.วังทองหลางเมื่อคืนนี้ช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มค่ะบุกไปตรวจค้นที่ร้านอาหารที่ชื่อว่าหมิงติงอยู่ในซอยสหการประมูลที่วังทองหลางคือก่อนหน้านี้มีพลเมืองดีมาร้องนะคะว่าสถานที่นี้เปิดเป็นร้านอาหารแต่ว่าไม่ให้คนไทยเข้า จากการเข้าตรวจค้นค่ะไปเจอกลุ่มชาวจีนไต้หวันและคนไทยรวมยี่สิบคนอยู่ในห้อง ชาวจีนบางคนก็กำลังนั่งเล่นการพนันอยู่บนโต๊ะบาคาร่าตำรวจยึดของกลางชิปสีดำแทนเงินสดราคา หนึ่งหมื่น บาท สามร้อยเก้าสิบหก อันมีชิปสีเหลืองแทนเงินสด หนึ่งพัน บาทอีก สองร้อยยี่สิบแปด อันชิปสีแดงจะแทนเงินสด ห้าร้อย บาท สามร้อยเก้าสิบหก อันสีเขียวค่ะ สิบสอง อันแล้วชิปใส สิบสอง อันไพ่สองสำรับมีกระดาษแสดงตารางแลกชิปอีก สี่ แผ่นด้วย เจ็ด รายการนะคะนี่เป็นของกลางที่ตำรวจยึดมาได้เมื่อคืนนี้ วันนี้ทีมข่าวลงพื้นที่จุดเกิดเหตุค่ะจุดนี้เป็นอาคารสองชั้นด้านหน้าอาคารมีตัวหนังสือภาษาจีนแล้วก็ภาษาไทยเขียนว่าหมิงติงในอาคารมีม่านปิดทึบนะคะทั้งชั้นหนึ่งและชั้นสอง เราได้คุยกับ พนักงานรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้านอยู่ใกล้กับอาคารนี้เขาบอกว่าไม่ทราบเหมือนกันว่าอาคารแห่งนี้เปิดเป็นอะไรปกติแล้วเขามาทำงานกะกลางวันก็จะเห็นปิดเงียบอยู่แบบนี้ไม่มีคนมาแต่พอช่วงเย็นๆจะเริ่มมีกลุ่มคนจีนมาแต่ก็ไม่รู้ว่าเขามาทำอะไรกัน ขณะที่แม่ค้าในพื้นที่บอกนะคะว่าซอยนี้คนจีนอยู่เยอะค่ะตั้งแต่ช่วงหลังโควิดเป็นต้นมาหมู่บ้านในซอยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนไทยมาติดต่อเช่าแต่คนจีนเป็นคนมาอาศัยอยู่แล้วก็จะเห็นคนจีนเดินไปเดินมาเยอะมากยังเคยมากินข้าวที่ร้านด้วยอาคารนี้ช่วงก่อนโควิดเปิดเป็นร้านอาหารจีนแต่ว่าเจ๊งไปแล้วหลังจากนั้นทางแม่ค้าบอกนะคะว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเปิดเป็นอะไรไม่ได้สนใจ
ว่าไอ้ตึกเนี้ยเปิดเป็นอะไรใช่ไหมคะ
ใช่ก็ซอยมันเป็นร้านอาหารน่ะตอนก่อนโควิดน่ะ
ค่ะอ๋อเคยเป็นร้าน ค่ะ
แล้วมันก็ปิดไป
ร้านอาหารจีนป้ะหรือว่า
จีนจีน
เปิดแปลว่าหมู่บ้านแถวเนี้ยเขาเช่าอยู่หมดอืม
เป็นคนไทยมาติดต่อแต่เป็นที่เช่า
ค่ะ อ๋อ
คนจีนมันเดินผิดปกติช่วงเนี้ยเยอะอีกว่ากับน้องสาวเลย
อ๋อ
อืมมันก็มากินข้าวกินอะไรมันก็เดินกันไป
โอ้ แปลว่ามีแต่คนจีนเลยแถวนี้
ใช่
อืมนานหรือยังคะที่มีแบบนี้
มันมีมาเนี่ยพอโควิดมาแล้วมันก็มีคนเดินเยอะ
ขณะที่พันตำรวจเอกเจษฎายางนอกผู้กำกับของสน.วังทองหลางบอกว่าช่วงหัวค่ำตำรวจได้รับแจ้งเบาะแสนะคะว่ามีคนจีนไปลักลอบเล่นการพนันในพื้นที่นี้ก็ประสานกับทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลและกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีเข้าไปตรวจสอบตอนดึกพอเข้าไปไปเจอคนจีนประมาณ แปดเก้า คนค่ะล้อมวงเล่นการพนันอยู่แล้วก็ยังมีคนจีนอยู่ในอาคารนี้อีกจำนวนหนึ่งด้วยบางคนนั่งรอบางคนนั่งรับประทานอาหารมีคนไทยอีกสี่คนลักษณะเหมือนถูกว่าจ้างมาคอยดูแลก็ทำการจับกุมทั้งหมด ยี่สิบ คนแจ้งข้อหาร่วมกันลักลอบเล่นการพนันตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการสอบปากคำนะคะเบื้องต้นผู้ต้องหาก็สารภาพว่านัดกันมานัดมาเล่นการพนันที่สถานที่แห่งนี้ค่ะ สำหรับอาคารแห่งนี้พบว่าเป็นอาคารพาณิชย์ให้เช่าก่อนหน้านี้เปิดเป็นร้านอาหารจีนแต่ว่าเจ๊งไปช่วงโควิดก็จะตรงกับที่แม่ค้าบอกนะคะตอนนี้เปลี่ยนผู้เช่าตำรวจอยู่ระหว่างการสืบสวนค่ะว่าใครเป็นคนมาเช่าคาดว่าน่าจะเป็นคนไทยคือตอนกลางวันก็จะปิดม่านทึบเหมือนกับที่รปภ.บอกไม่ได้เปิดเป็นร้านอะไรส่วนคนจีนที่รวมตัวกันมาเล่นการพนันเพิ่งจะมาที่นี่ได้คืนสองคืนเองลักษณะคล้ายกับเป็นบ่อนวิ่งผู้กำกับบอกแบบนั้นนะคะที่ทางกลุ่มคนจีนจะนัดแนะกันผ่านทางโซเชียลมีเดียแล้วก็มารวมตัวกันเล่นการพนัน ถูกจับเรียบร้อยแล้วนะคะ ในซอยสหการประมูล
ครับ
หมวยเชื่อว่าพี่หนุ่มก็ต้องเคยไปที่ซอยนี้
ซอยสหการประมูล
การประมูล
ใช่ต้องต้องไปบ่อย
แต่ก่อน
เมื่อก่อนจะมีเขามีสตูดิโออยู่ที่นั่น
ใช่ ค่ะ
อ่า เนี่ยครับ ก็ไปถ่าย
และ
สตูดิโอชื่ออะไรมูนสตาร์ป่ะ
ใช่มูนสตาร์ค่ะ
อ่าอ่า นะครับก็อยู่ในอยู่ในซอยนั้นก็จะไปไปถ่ายไปถ่ายหนังถ่ายละครถ่ายรายการถ่ายอะไรบ่อย
ค่ะ แต่ตอนที่สมัยก่อนยี่สิบปีก่อนก็ เราไม่ทันสังเกตว่ามีคนจีนหรือเปล่าแต่ก็เห็นเป็นคนไทยแต่แม่ค้าบอกว่าเดี๋ยวนี้ในซอยนี้ก็จะคนจีนเยอะ
ก็จะอยู่แถวๆบริเวณในซอยนั้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เขาจะเรียกว่าซอยสถานทูต
สถอ่าใช่สถานทูตลาวป่ะ
ใช่ไหม เออซอยสถานทูตลาวเขาจะเรียกซอยอย่างนั้นเรียกซอยสถานทูตลาว
ค่ะ อืม
อ่า